อ๋อมกบครับมันนี้อ๋อมกบ
ได้บ่
กบไงครับตัวเดียวโคโลเลย
โอ้นี่ก็
ตามด้วยพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ แบบบ้านๆเลยครับ
เสียบขั้วได้ดีมาก
วันนี้มากับเชฟเฉยครับ เหมือนเดิม ตำเครื่องครับตำเครื่อง ดับคาว เครื่องเราก็มีนะครับมี
พอละเดี๋ยวสิบ่ได้ยำ
ผักใส่นะครับ หรือภาษากลางเรียกผัก เอียงวะ
มะระขี้นก
มะระขี้นกครับ นี่ใบมะกรูด ต้นหอม หอมหัวแดงข่า เครื่องปรุงเราก็มี
สะดุดติล่ะ
มีบักแข้งนะครับบักแข้ง
มะเขือพวง
เริ่มมะเขือพวงนะครับ เริ่มแล้วครับ มาตรงที่หม้อครับ ลงมาแล้ว
ขัวขัวขัว
บรรยากาศครับ ข้างคลองครับข้างคลอง ตามด้วยเนื้อกบนะครับ คั่วให้มันแห้งนะครับ ตามสเต็ป ยังต่อ ดูบรรยากาศครับ มัน สุด สุดจัดครับสุดจัด มันไม่ได้ไหม้นะครับมันเป็นหนังกบ กับไข่นะครับกบไข่ตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเบลเลอร์เลย ตามด้วยน้ำล้างครก
หน่อยโพดบ่วะ
น้ำปลาร้าครับ ใส่พ่อชอบครับ ถ้าคนไหนชอบเค็ม ก็ใส่เยอะครับ
ยังไง ชูรส
ผงชูรสครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายครับ เชฟบอกครับ
ตอนนั้น
น้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วก็รสดีอีกนิดหนึ่งครับ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศริมคลองครับ สวยงามมาก ตามด้วยมะเขือพวงครับ หรือบักแข่งบ้านเฮานะครับ ใช่ไหมล่ะบ่
เดี๋ยวนี้ต่ำไปด้วยหรอ
เอาพ่อ นี่ครับ ไฟกำลัง ปะทุครับ
น้ำหน่อยบ่
อ๋อมกบครับ เครื่องปรุงเรา วัตถุดิบเรา เพียบ ไม่นับขวดเขียวนะครับ บันเทิงนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีลูกทุ่งแบบ หากินครับ เป็นเรื่องปกติ
เติมเติม
พอดีไม่ได้อัพคลิปนานนะครับ มีแนวแก้ข่าวหน่อยนึงครับ อืม ได้เรื่องครับได้เรื่อง ก็ชมบรรยากาศไปยังพางก่อนนะครับ คำคำยำสลัวครับ ไม่มีโอ โอทีเป็นศูนย์ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วครับ หอมครับหอม หอมน้ำปลาร้า น่าหรอไหม
มันทันแล้วสิ
ใส่น้ำพอได้สดกัน ยังไม่ยัง
ปาด มันทันแล้วเจ้า ไหนเบิ่งดู
ปิดหม้อพักไว้สักก่อน
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดู โอ้
กลับมาที่เดิม ก็ชมบรรยากาศไปอีกพลางๆครับรอเวลาครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นครับ บรรยากาศสวยๆ ข้างคลอง ทุ่งนารอบบ้านนะครับ ต้นคุงต้นกล้วย ตามวิธีคนอีสานพลัดถิ่นครับ เพียบพร้อมหมดทุกอย่าง เราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มัน ยังไงครับแบบ เมื่อวาน ต้มอึ่งครับ ไม่ได้ถ่ายครับ มัวแต่เมาหน่อยนึงครับ เลยไม่ได้ถ่ายเลยไม่เสียเวลาหมดเลยครับ ถ้าไม่งั้น ได้มาอีกคลิปหนึ่งแน่นอน แต่ตอนนี้ได้แค่กบครับ โอ้โห เลิศครับ มันเป็นวิธี เป็นไงนะครับ ขี้เมาเหรอครับตาม ชื่อช่องนะครับขี้เมาทำกิน แต่จะมี แทบทุกอย่างครับ ไม่ใช่แค่ตันทำกินอย่างเดียวครับ รวมหลายๆสาระครับ ร้อยวันพันเรื่องครับตามนั้น สรุปแล้วครับ เชฟผมเอาเบ็ดมาแล้วครับเอางานแล้วครับเรารู้เรื่องแล้วครับ จะตกปลาต่อครับ อันนี้เป็นลำนะครับลำผสมกับ อะไรครับขนมปังครับขนมปัง ไปแก้วครับจะตกหน้าดินครับเชฟผมอยู่ไม่สุขแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการใส่ผักแล้วนะครับ ต่อไปนี้ จะใส่ผักแล้วครับ เชฟเฉยครับ จัดการเลยครับ ตักใส่นะครับ ลงหม้อไปแล้วครับ ตามไม่ทันครับ ตามด้วยหอมผักชีครับ ใบมะกรูด หอมหวนๆครับ คนครับคน
คมผล
เอ้ย
อืม กินกลมออกเลยอ่ะ
หอมแล้วครับ หอมแล้วตอนนี้ กลิ่นโชยแล้วครับ เอาชิมดูครับเชิญเชฟ
อืม
มึง หันมานะ เชฟ ชิมแล้ว เสียงโคตรฟูดแล้วครับ เชฟเฉยครับ
อ่า
ว้าย
คักคัก
เชฟบอกว่าคักๆครับ
เอาละ
อ่า ตอนนี้เอา ได้เวลาแล้วครับ พอเหมาะพอสมควรแล้ว แม่เชฟบอกว่าคักๆเสือกใส่ปลาแดกไปอีกแล้วครับ หายแล้ว เต็มปี๊ดแน่
ลบพุ่มก่อนนี่
ตักเลยครับตักเลย
เฮ้ย
จานครับจานเมื่อกี้นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ เสร็จพิธีนะครับเสร็จพิธีโว้ อ่า
ชิมกัน
น่ากินมากครับน้ำอาจจะเยอะไปหน่อยครับ
ส่วนนี้
สำหรับ อี พี นี้ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ
หรือว่า
จวดพี่น้องจวด